สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่ฮักแพง ฝนกะเบาบางลงไปแล้วนะครับแต่ว่าแม่น้ำซีน้ำเซเนี่ยกำลังไหลเข้าสู่อุบลราชธานี ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับอุบลของเฮามีฝนฟ้าคะนอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ได้รับอิทธิพลจาก หนึ่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ สอง ลมตะวันออกเฉียงใต้ครับสองอย่างนี่แหละครับลมมรสุมนี่ครับพัดมาลองซองมาเจอกันก็ทำให้เกิดเมฆฝนอยู่แถวภาคตะวันออกมันก็ไกลบ้านเฮาอยู่นะครับภาคตะวันออกแต่ว่าบ้านเฮาก็ได้รับอิทธิพล ทำให้มีฝนฟ้าคะนองเป็นบางหม่องบางบ่อนไป แต่ว่าฝนตกหลายหมู่บ้านนี้อยู่ที่ตำบลท่าสร้างสว่างวีระวงศ์พายุทั่วโลกมื้อนี้มีอยู่หกลูกแถวภูมิภาคบ้านเฮามีอยู่สามลูกแต่ว่าบ่มีลูกใดสิเข้าประเทศไทยดอกครับ แม่น้ำมูลที่สะพานเสรีประชาธิปไตยวัดมื้อเช้าในตีห้านะครับเพิ่นบอกว่าเหลืออีกยี่สิบเซนติเมตรนะครับ สิล่นตะฟังเข้าสู่หาดสวนยาท่าบักมัง วันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ กันยายนนี้นะครับฝนลดลงไปแต่ว่าวันที่ ยี่สิบห้า ฝนสิเทมาอีกเทื่อหนึ่ง เช้านี้ครับหลายคนโพสต์ข่าวมาบอกว่าเห็นหมอกจางๆแล้วนะครับกลิ่นไอแห้งลมหนาวเข้ามาแล้วแสดงว่า น้ำแกงกำลังสิมาฮอด แม่น้ำโขงที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับลดลงไปครับเช้านี้สภาพแม่น้ำมูลโดยทั่วไปน้ำมูลที่ศรีสะเกษเพิ่มน้ำมูลที่อุบลเพิ่ม แม่น้ำซีที่ยโสธรเพิ่ม